จับประเด็นเน้นๆเทคโนโลยีการก่อสร้างรถไฟล้านนาตะวันออกไม่แพ้ใครในโลกการขุดเจาะอุโมงค์การทำงานอยู่ในพื้นที่เฉพาะไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมประพลแจงบริษัทผู้รับเหมาใช้ธรรมาภิบาลดำเนินการปรับตามแนวทางของท้องถิ่นส่วนใดที่ขาดพร้อมเติมเต็มใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ในการก่อสร้าง รักข่าวรักเราชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่ารายงาน ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ของเรานะครับก็กำลังสัมภาษณ์ท่านประพลจันทร์ประดับฟ้าครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานก่อสร้างสองบริษัทช.
เพียงแต่ว่ามี overpass อยู่สองตัวที่
การช่างจำกัดมหาชนครับ
ถนนพหลโยธิน
อืม
ตรงนั้นนะที่จะเป็น balance cantilever เขาเรียกว่า balance cantilever ก็คือ ไม่ต้องปิดการจราจรเราทำตอม่อขึ้นมา
ครับ
แล้วก็หล่อ หล่อหล่อบนอากาศเนี่ยต่อต่อต่อกันมามาชนกันกลางอากาศ
ครับ โอ
ซึ่งอัน้นี้จริงๆก็มีสร้างอยู่เยอะแล้วในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับครับ
เรียกว่า balance cantilever bridge
อืมเราจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆครับผมครับ
ได้เห็นครับก็อันนั้นก็คือเราไม่ได้ปิดการจราจร
อืม หมายถึงว่าการก่อสร้างก่อสร้างไปไม่ได้ปิดการจราจรข้างบนก็ทำงานกันไปถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมีอยู่จุดเดียวที่บริเวณผมจำไม่ได้ประมาณกมสักหก หกร้อยกว่าเนี่ยแถวแถว ลงไปทางใต้เนี่ยลงไปก่อนถึงงาวเนี่ยครับ
อ๋อครับครับที่เป็นจุดที่ข้ามระหว่างพหลโยธินกับรถไฟเลย
ครับ ครับ
ครับผมครับ
แล้วก็อุโมงค์
อืม
อุโมงค์เนื่องจากว่า มันเป็นหินแกร่งก็ใช้ เอ็น เอ ที เอ็ม เป็นระเบิด
อืม
ใช้ระเบิดเหมือนกับที่เราระเบิดทั่วไป เพราะว่าจะใช้หัวเจาะมาใช้งานตรงนี้มันก็เนื่องจากความยาวอุโมงค์เนี่ยมัน มันไม่มาก ใช้หัวเจาะมันก็ไม่คุ้มกับการลงทุนซื้อหัวเจาะมา
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่ใช้อยู่ทั่วโดยทั่วไปเนี่ยก็เป็นวิธีที่เหมาะสม
ครับครับครับ
ที่จะใช้ในการเจาะอุโมงค์
ถ้าหากว่ามันการเป็นการระเบิดอุโมงค์เข้าไปครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของความปลอดภัยนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรามี ศึกษาเรื่องผลกระทบอยู่แล้วแล้วก็ อุโมงค์เนี่ยเนื่องจากมันอยู่ในอุโมงค์ระเบิดอยู่ในอุโมงค์
ครับ
มันไม่ได้ออกมาข้างนอก
มันก็ไม่กระทบกับข้างนอก
ครับไม่กระทบอะไรข้างนอก
อืม ครับ และนั่นในเรื่องของการขุดเจาะอุโมงค์ก็ถือว่าเป็นงานงานหินงานหนึ่งเหมือนกันในความคิดของประชาชนครับ เรานอกจากเป็นเทคโนโลยีในส่วนนี้แล้วในเรื่องของ เอ่อ ปากอุโมงค์ที่ทางท้องถิ่นเขาได้คุยกันไว้ว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ทางทางทางชการช่างได้รับการรายงานขึ้นมาแล้วยังครับ
อัน อันนี้ก็เท่าที่คุยกับทางการรถไฟเนี่ยนะครับ ก็มีแนวคิดว่าที่ ตอนนี้คุยกันที่เดียวนะที่ปากอุโมงค์ที่วงพะเยานะครับว่า จะให้ทางอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยพะเยา
ครับ
มาออกแบบ
ครับ
ปากอุโมงค์ว่า ใช้ concept ของเมืองเมืองพะเยาครับว่า
ครับผมครับผม
ไปไปทำให้มันเป็นอะไรให้มัน harmonize กับ ท้องถิ่นอะไรเงี้ยอ่าท้องถิ่น
ให้มันสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมอ่ากับสิ่งแวดล้อมกับประเพณี
ใช่ครับซึ่งซึ่งอยู่ในระหว่างหารือกันซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยคุยคุยไประดับหนึ่งอะแต่ว่ากำลังให้ทางรถไฟเนี่ยเขาให้ให้ทาง ทางมพะเยาเนี่ยเขาลองลองเสนอรูปรูปลักษณ์รูปแบบคร่าวๆแล้วคุยกับรถไฟดู ว่ามันเกิด cost สักเท่าไหร่มันกระทบกับ งบประมาณไหมถ้ามันไม่มากก็ไม่เป็นไร
อืม อืมเนี่ยผมกำลังจะถาม
ครับ
กับท่านผู้ช่วยเหมือนกันว่าถ้างบประมาณถือว่าตั้งไว้อ่าร้อยหนึ่งแล้วมันขยับมาเป็นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยทาง
ครับ
ทางทางทางชอการช่างจะว่ายังไง
ก็ต้องมาดูนิดนึงครับต้องมาดูนิดนึงว่า
ครับผม
มันเหมาะสมไหมอะไรด้วยมันออกแบบให้มัน พอเหมาะพอควรแล้วมีเอกลักษณ์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็คุยกันคร่าวๆแล้วอย่าให้อย่าให้มัน ไปไปไป กระทบเรื่องงบประมาณมากนักอะไรเงี้ยก็ค่อยมาคุยกันซึ่งคุยกับรถไฟอยู่เรื่องนี้นะครับ
ครับครับก็คือทางชอการช่างกับเอ่อบริษัทรุ่งค้าเนี่ยก็เห็นความสำคัญของชุมชน
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อให้มันเกิดประโยชน์นอกจากจะเป็น เอ่ออุโมงค์ออกมาแล้วเนี่ยมันยังใช้ประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อะไรได้ประมาณนั้นใช่ไหมหรือเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเพราะว่าตรงตรงนั้นเนี่ยเรายังดูว่ามุมไหนที่มัน เหมาะสมที่เป็นจุดท่องเที่ยวเลยนะทางด้านใต้ด้านเหนือเนี่ยทางพะเยาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันจะต้องทำเรากำลังคิดว่ามันมันจะต้องทำถนนเส้นหนึ่งขึ้นไป เข้าไปที่ปากอุโมงค์ด้วย
มีมีถนนขยับไปที่ปากอุโมงค์ด้วย
คือในแบบมันไม่มีฮะตอนนี้เราคิดว่าควรจะต้องทำเข้าไป
อ๋อ งบเพิ่มอีก
งบก็ต้องเพิ่มครับเพราะว่าเพราะอย่างนี้ครับเนื่องจากว่า
ครับ
ในอุโมงค์เนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ อี เอ็น เอ็ม พวก ระบบระบายอากาศระบบดับเพลิงอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วมีอาคารอะไรพวกนี้แต่ว่า
ครับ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 
ไม่มีถนนเข้าไปเป็นทางนั้นไง
อ๋อ
ผมก็บอกว่าอย่างนี้ออกแบบมาอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ควรต้องต้องต้องมีถนนเข้าไปก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็เสนอว่าให้ทำถนนเข้าไปด้วย ด้านใดด้านหนึ่ง
ครับครับ
เราก็จะได้ถือโอกาสถนนเส้นนั้นน่ะ เป็นจุดที่พาเข้าไปปากอุโมงค์
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ดูว่าน่าจะเป็นด้านใต้ของอุโมงค์พะเยานะครับ
คำว่าด้านใต้ก็คือ
ด้านฝั่ง
ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งลาวฝั่งลาวโอเคครับ
ฝั่ง ฝั่งงาวครับ
อ๋อแล้วแล้วฝั่งด้านหน้านี้ไม่มีไม่มีถนนเข้า
ฝั่งด้านนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่บนถนนพหลโยธินนี่เห็นปากอุโมงค์เลย
อ๋อครับครับครับ
เพราะฉะนั้นทางเข้ามันมันไม่มีทางสาธารณะมันต้องผ่านที่เอกชนเข้าไป
อืมมันก็มีปัญหาอีกในการที่จะ
ต้องไปเวียนคืนอีกซึ่งซึ่งซึ่งมันอยู่นอกกฤษฎีกา
เวคืนอีก อ๋อครับครับ
กฤษฎีกาแค่แค่ข้างร้อยเมตรใช่ไหมฮะอันนี้มันอยู่นอกกฤษฎีกามันจะมีปัญหาเรื่อง
ครับครับ
ก็ขึ้นอยู่กับรถไฟเหมือนกันถ้าจะทำไปถึงปากอุโมงค์ก็ก็ทำแต่ว่าตอนนี้คิดว่าจะทำด้านใต้เข้าไป
อืม
เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะอยู่ เผอิญมันมีถนนสาธารณะเดิมอ่ะก็ทำต่อเข้าไปเลยไปขยายถนนสาธารณะเดิม
ครับครับ
ด้านใต้
นี่ผมก็เพิ่ง ได้ยินจากปากท่านผู้ช่วยก็รู้สึก ดีใจแทนประชาชนครับ ใน ที โอ อาร์ ไม่มีแต่ว่าทาง ทางผู้รับเหมานะครับได้ให้ความกรุณาในเรื่องของการเพิ่มเติมเข้าไปให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
คือคืออย่างนี้ครับในเนื่องจากอันเนี้ยมัน แบบมันก็ ไม่เคลียร์หมดทุกอันมันก็มีเงื่อนไขพิเศษอะไรต่างๆที่ อาจจะต้องเพิ่มลดนู่นได้ในเป็นระยะระหว่างก่อสร้างนะครับคือถ้ารถไฟก็อันนี้รถไฟก็เห็นด้วย
อื ม
เขาก็จะเป็น วี โอ ให้เรา วี โอ คือ Variation Order นะฮะหมายถึงว่า
อืม
ก็จะเป็นเงินเพิ่มให้เราอะไรที่ไม่จำเป็นเขาก็ตัดออก
อ๋อครับครับครับ
เพื่อเพื่อบริหารงบประมาณให้
งบประมาณให้มันสอดคล้อง
ของอ่าให้อยู่ในโครงการนี้ให้มัน
ให้มันอยู่ในโครงการให้มันขับเคลื่อนไปได้โดยที่ไม่สะดุด
ฮะ ฮะฮะ ครับ
อื
มีบางอย่างเพิ่มบางอย่างลดอะไรแต่อะไรนี่ต้องบริหาร
ม
ทางทางรถไฟกับทางเรากับทางบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยต้องร่วมกันบริหารให้มัน อยู่ในวงเงินเนี่ยทั้งหมด สี่หมื่นหกพันสองร้อย กว่าล้านเนี่ยสองสัญญาเนี่ย
ครับครับครับผมครับผมอืม ครับทีนี้ผมขออนุญาตเรียนถามท่านนิดหนึ่งครับว่า อุโมงค์เนี่ย มันจะเสร็จสักปีไหนครับท่านครับ
อุโมงค์เนี่ย
เอาเอาแค่เอาแค่อุโมงค์ก่อนยังยังไม่ได้มีรางเข้าไปแล้วครับดูว่าเออเป็นทะลุกันได้เนี่ยน่าจะ น่าจะปีไหนครับผม
ที่อย่างนี้ก่อนฮะทั้งอุโมงค์สองแห่งมันไม่เหมือนกัน ที่ที่พะเยาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นดิน เอ่อมีหินอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดินอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้น อุโมงค์ ดินเนี่ย จะทำงานยากกว่าอุโมงค์หิน
โอ้ครับเป็นเพราะอะไรครับท่านครับ
เพราะว่าหินเนี่ยเราระเบิดเนี่ยเราใช้วิธีระเบิดวันหนึ่งอาจจะได้ถึงห้าเมตรหกเมตรต่อหนึ่งทีม
อืม
แต่ดินเนี่ย มันระเบิดไม่ได้
มันต้องยังไงครับ
มันต้องขุดค่อยๆขุดเข้าไป
อ๋อ แล้วแล้วระหว่างที่ขุดเนี่ยต้องมีอะไรมาวางเพราะ
ทีนี้ มันต้องค้ำไง
มันต้องมาวางโครงสร้างเหล็กค้ำไหมครับเพราะว่ากลัวมันจะถล่ม
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
อ๋อครับครับผม
มันค้ำแล้วมันต้องขุดเป็นขั้นบันไดเป็น step เข้าไป
อืมอืมอืม
อุโมงค์แปดเมตรเราจะต้องขุด เป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเข้าไปเป็นขั้นบันไดเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
วันหนึ่งเนี่ยต่อหนึ่งทีมเนี่ย ไม่เกินหนึ่งเมตร
โอ้ครับครับผมครับผม
เพราะฉะนั้นอุโมงค์พะเยาเนี่ยเราใช้สี่ทีมเนี่ยสองอุโมงค์เนี่ยเรากะว่าเราใช้เวลาสี่ปีขุด
ครับ
ที่ที่อุโมงค์พะเยานะครับ
ครับ
แต่ที่ดอยหลวงเนี่ยที่เชียงรายเนี่ยเราคิดว่าใช้เวลาสองปีเองจะระเบิด
อืม ครับ อ๋อครับทำงานง่ายขึ้น
ครึ่งครึ่ง ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
เนื่องจากว่า หกปีเอออุโมงค์เนี่ยสี่ปี สัญญาเรามีหกปี
ครับ
แต่อุโมงค์เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสร็จเลย
ครับ
มันพออุโมงค์เสร็จเนี่ย มันจะต้องมาทำไลนิ่งคอนกรีตทำ เทคอนกรีตเป็น เสริมความแข็งแรงดินนะครับ
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็ มาวางราง
ครับ
วางรางแล้วก็ติดตั้งระบบเรื่องพัดเรื่องเรื่องลมเรื่องอะไรให้มันระบายอากาศนะครับเรื่องดับเพลิงเรื่องอะไรในอุโมงค์เยอะแยะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ระบบอนุสัญญาณในอุโมงค์
อืม
ซึ่ง พวกนี้รวมแล้วต้องใช้เวลาอีกหนึ่งปีเป็นห้าปี เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารอเราเรา พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ช้าเนี่ย งานมันจะไม่เสร็จ
งานจะไม่เสร็จ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางว่าทำยังไง ต้นปีที่สองเนี่ยต้องเริ่มงานอุโมงค์พะเยาให้ได้ซึ่งเราพยายามคุยกับ การรถไฟหารือดูว่าจะทำยังไง
ครับครับผม
ต้นปีที่สองเนี่ยสัญญาคือในสิบห้ากุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ย จะต้องเจาะอุโมงค์ให้ได้
ต้องเจาะอุโมงค์ละครับผมครับ
ครับต้องเจาะอุโมงค์ให้ได้ซึ่งพยายามเราคุยกันทางป่าไม้อะไรใด เพื่อขอพื้นที่ตรงนี้ก่อนซึ่งป่าไม้เนี่ย เรื่องเนี่ย เรื่องขออนุญาตเนี่ยป่าไม้ส่งไปแล้วทั้งสองจังหวัดจากลำปางกับพะเยาไปจากส่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะ
ครับ
เข้ากรมป่าไม้ไปแล้ว
ครับ
ทั้งสองจังหวัดซึ่งเราคาดว่าในเดือนสองเดือนนี้น่าจะกรมป่าไม้น่าจะอนุญาต
อืม
ซึ่งเผอิญโชคดีตรงปากอุโมงค์สองแห่งเนี่ยมันไม่มีต้นไม้มันมีแต่พืชไร่ ของชาวบ้าน
ครับ
ซึ่งพอพอถ้ามีต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวมันต้องทำไม้ออกอีก
อื
แต่ว่าเผอิญปากอุโมงค์เนี่ยมันไม่มีต้นไม้
ม
มันเป็นพืชไร่ชาวบ้าน
ครับผม
ก็เลยเราเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปเคลิ่งแล้วเปิดปากอุโมงค์มาเพื่อเจาะอุโมงค์ให้ได้ในเดือนกุมภา
ครับ
ปีหน้า
ปีหน้านี้จะเริ่ม
ครับ
ในเรื่องของการขุดเจาะอุโมงค์แล้วนะครับ
ครับแต่ส่วนที่ที่ที่ดอยที่เชียงรายเนี่ยมันมีเวลาเนื่องจากสองปีเนี่ย
ครับ
สองปีมันควรจะเสร็จเนี่ยเรามีเวลาเราก็ เราก็อาจจะไปเริ่มไปปลายปีหน้าหรือแรงหน้าอะไรทำนองนี้ เพราะว่าคอยพื้นที่ให้มันได้เป็นทางการ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะมีเรื่องดีๆนำมาฝากมากมายเลยทีเดียวครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชรายงาน